สวัสดีครับ ผมเจครับ อิทธิเชษนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาพบ benefit ดีๆนะครับจากบริษัท Gelplus Thailand นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าตื่นเต้นมากๆนะครับวันนี้เราอยู่ที่โรงแรม Renaissance Ratchaprasong นะครับซึ่งเป็นโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวใจกลางเมืองนะครับต้องบอกว่าใจกลางเมืองขนาดไหนนะครับคือต้องบอกว่าโรงแรมแห่งนี้เนี่ยอยู่ใกล้กับ บี ที เอส ชิดลมนะครับและที่สำคัญครับอยู่ใกล้แหล่งช้อปปิ้งต่างๆ มากมายไม่ว่าจะเป็นห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับสยามพารากอนนะครับและเกสรพลาซ่าและที่สำคัญครับ ออฟฟิศ Gelplus Thailand นะครับที่อยู่ที่อาคารมณียานะครับชั้น ห้า ตรงนี้นี่เองนะครับเราสามารถเดินจากนี้ไปได้เพียงแค่ สอง นาทีเท่านั้นนะครับก็เราไปดูกันนะครับว่าสถานที่ออกกำลังกายดีแค่ไหนยังไงนะครับตามผมมาเลยครับ ครับตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ชั้น ยี่สิบสาม นะครับหรือชั้นบนสุดของโรงแรมเรเนซองส์นะครับตรงนี้เนี่ยก็เป็นบรรยากาศนะครับวิวสวยมากนะครับแล้วก็ก่อนอื่นนะครับเราต้องไปลงทะเบียนกันก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปที่เคาน์เตอร์นะครับซึ่งเคาน์เตอร์ลงทะเบียนเราเพียงแค่ยื่นบัตรสมาชิกของเรานะครับให้กับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ก็จะลงทะเบียนให้เราแล้วเราสามารถจะเข้าไปใช้บริการได้โดยจะได้รับกุญแจตู้ล็อกเกอร์แล้วก็ผ้าขนหนูนะครับที่เราจะ ไปเปลี่ยนชุดในนั้นได้นะครับ ซึ่งสิทธิประโยชน์นะครับที่มีมูลค่านะครับถึง หกร้อยเก้าสิบห้า บาทนะครับถ้าคุณเนี่ยมาใช้บริการ หนึ่ง ครั้งนะครับตรงนี้ Gelplus Thailand เนี่ยจัดให้คุณแบบฟรีๆเพียงแค่คุณสมัครเป็นสมาชิกแบบ Executive นะครับจะได้รับบัตรสมาชิก Gel Plus Elite Privilege นะครับเพียงยื่นไปนะครับแล้วคุณสามารถใช้งานได้ทันทีนะครับเข้ามาใช้บริการ Facility ต่างๆของโรงแรมได้นะครับ สำหรับ Facility นะครับที่อยากแนะนำอันแรกนะครับก็คือในส่วนของสระว่ายน้ำนะครับที่มีความยาวถึง ยี่สิบห้า เมตรนะครับซึ่งเป็นครึ่งหนึ่งของขนาดของสระโอลิมปิกนะครับและที่สำคัญครับเป็นสระระบบเกลือนะครับซึ่งจะดีต่อผิวพรรณของเรามากๆเลยนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องคลอรีนกัดนะครับ ครับในส่วนถัดไปนะครับเราเพียงมีบัตรนะครับแล้วก็จะได้รับส่วนลดนะครับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับ และ Facility อีกส่วนหนึ่งนะครับที่ได้ใช้บริการฟรีเหมือนกันก็คือในส่วนของ Sauna นะครับและ Steam นะครับเลือกได้ตามที่ทุกท่านต้องการเลยนะครับ โอเคครับ เราไปดูกันครับ ครับก็สำหรับฟิตเนสแห่งนี้นะครับ ซึ่งเป็นฟิตยิมนะครับ ซึ่งอยู่ที่โรงแรมเรเนซองส์เนี่ยก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามีทั้งหมด สาม โซนในการออกกำลังกายนะครับ ซึ่งถ้าเรามองด้านนี้นะครับ ฝั่งนี้ทั้งหมดเนี่ยโซนนี้จะมีลู่วิ่งนะครับ แล้วก็จักรยาน ซึ่งเป็นในส่วนของ cardio นะครับ และอีกส่วนหนึ่งเนี่ยซึ่งเป็น machine นะครับ ซึ่งผมเรียกว่าตื่นเต้นนะครับ เพราะว่า machine ทุกตัวเนี่ยเป็นของ Technogym นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์อิตาลีเป็นแบรนด์หรูนะครับที่มีการร่วม co กับแบรนด์ Dior นะครับ ซึ่งถือว่าแบบน่าสนใจมาก ๆ เลยนะครับครับก็สำหรับเครื่องแรกที่เราจะแนะนำนะครับ ในส่วนของการออกกำลังกายนะครับ เป็น lat pulldown นะครับ แล้วก็ในโซนที่สามนะครับซึ่งเป็นโซนนะครับในส่วนของ free weight นะครับหรือเป็นการใช้ดัมเบลนะครับเพื่อเล่นกับ bench หรือว่าสามารถเล่นได้หลายท่ามากจริงๆเป็นอุปกรณ์ที่สามารถจะออกกำลังกายได้ หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็น shoulder นะครับหรือว่าเป็นกล้ามอกนะครับหรือว่าจะเล่นหลังนะครับก็สามารถเล่นได้หมดนะครับแต่ว่าตรงนี้ในส่วนอื่นที่เป็น machine เนี่ยก็จะได้เรื่องของความปลอดภัยนะครับครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับเหนื่อยเอาเรื่องเลยนะครับก็สำหรับพื้นที่ดีๆนะครับพื้นที่เพื่อสุขภาพที่บริษัทเจลพลัสไทยแลนด์นะครับจัดให้กับทุกๆท่านนะครับอย่าพลาดนะครับให้รีบสมัครนะครับแล้วก็นำบัตรสมาชิกมาใช้ได้เลยนะครับและเรามาดูแลสุขภาพไปพร้อมๆกัน Fit and Firm Health is New Wealth.